เธอห้ามไปยุ่งกับเขาถ้ารู้ว่าเธอยุ่งมาไหร่เลิกกันเข้าบ้านมาเราทำอะไรผิดใจเลิกกันไหมเธอจะไปไหนก็ไปเลยเขาจะท้าเงี้ยปีนึงเป็นพันๆครั้ง ตอนสามีเจ้าชู้นะคะมีผู้หญิงเนี่ยโอ้โหครอบครัวมีทุกข์มากเลยนะคะลูกก็ทุกข์เราก็ทุกข์ไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะว่าเย็นมาเขาไม่กลับบ้านอะเลิกงานเขาไปอยู่คนอื่นแล้วทิ้งให้ลูกอยู่ตามลำพังแล้วเพนก็ไปทำงานกลับมา4 ทุ่มลูกก็หลับแล้วลูกก็เหงาก็ถามพ่อไปไหนแต่ตอนหลังพอลูกเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันก็ทุกข์กอดคอกันร้องไห้ทุกวันแต่ถามว่ายอมแพ้ไหมยอมเลิกไหมไม่ยอมเพราะเราเห็นเราสงสารลูกเราอยากให้ลูกมีทั้งพ่อทั้งแม่ เจ้าชู้มากถึงขนาดผู้หญิงหิ้วกระเป๋ามาบ้านเลยค่ะผู้หญิงก็จะบอกว่าจะมาอยู่แทนคุณแล้วนะแล้วก็หุงหาข้าวเลี้ยงดูเขาอย่างดีค่ะเขาอยู่บ้านละวันนึงเลยเพื่อรอให้เทพบุตรสุดหล่อกลับมาเคลียร์เขาไม่เข้าบ้านไม่ยอมเข้ามาเคลียร์ไม่ยอมเข้ามาจนมืดแล้วอะผู้หญิงเขาล้าบอกว่างี้เขาขอกลับบ้านดีกว่าก็มีอีกอะไปเรื่อยๆจนคนสุดท้ายเขาอยู่ด้วยกันมา3 ปีพร้อมกับเราด้วย ได้มีโอกาสมาฟังธรรมที่วัดพระธรรมกายหลวงพ่อสอนบอกว่าให้ดูแลสามีดุจเทวดานำคำสอนหลวงพ่อมาปฏิบัติก็ลองทำดูไงคือต้องการเอาชนะใจคนน่ะคือทุกอย่างเพนจะนิ่งเย็นยอมเขาจะเอาชนะใจผู้ชายคนนี้ หาคำสอนหลวงพ่อไปเปิดเทปให้ฟังทุกวันเขาก็จะโวยวายอะอะไรแบ่งเวลาไม่เป็นเลยไม่รู้จักเวลาหลับเวลานอนเขาก็จะโวยวายแล้วปิดเทปหลวงพ่ออย่างเงี้ยเราก็ไม่ยอมอะเราก็ย้ายเทปจากหัวนอนไปไว้ปลายเตียงเขาขี้เกียจลุกอ่ะเขาก็นอนฟังจนตอนหลังเขาไม่ว่าแล้วอ่ะนอนฟังเงียบทุกวันอ่ะ แล้วก็เปิดเทปนำนั่งสมาธิหลวงพ่อโหฟังแล้วใจสบายใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเธอจะทำอะไรก็ทำไปเธออย่ามายุ่งกับชีวิตเขาคนทำงานเหนื่อยมาจะตายยังไม่ให้ทำอะไรอีกจะให้มันนั่งทำอะไรอีกเราง้อประมาณ20 ครั้งอ่ะให้นั่งสมาธิวันละ5 นาทีพอแต่ละวันมันไม่ใช่5 นาทีนะคะประมาณ15 นาที20 นาทีจนเขาเมื่อยแล้วเขาก็ลืมตามาเขาก็โวยวายอ่ะโอ้ยเลย5 นาทีไปตั้งนานแล้ว15 นาทีแล้วก็ไม่บอกแล้วก็โอ้ยพี่เก่งมากเลยค่ะโอ้ยแล้วเป็นไงบ้าง15 นาทีมันก็เมื่อยสิแต่ใจเป็นไงบ้างใจมันก็นิ่งๆสบายดีมันก็คลายๆดีเขาพูดอย่างเงี้ยเข้าทางเรา ตอนหลังมาก็ชวนมาวัดถามว่าเขาศรัทธาไหมช่วงนั้นยังค่ะปรึกษากับลูกช่วยกันนะชวนพ่อไปวัดเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยแบ่งเวลาไม่เป็นเสาร์อาทิตย์มันก็ควรจะไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวนี่จะพาไปแต่วัดแล้วก็ยอมบอกว่าไปครึ่งวันแล้วอีกครึ่งวันไปเที่ยวตอนหลังมาไปทั้งวันก็ไม่ได้เที่ยวก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เริ่มรักษาศีลกัน พอได้พาสามีเข้าวัดตอนหลังมาเขาก็เลยขอเลิกกับเมียน้อยเขาทำได้ค่ะเขาขอเลือกครอบครัวก็มีโอกาสได้มาบวชที่วัดพระธรรมกายถึง3 ครั้งเลยนะคะก็ชวนบวชก็ยอมมาบวชก็ตอนหลังมาก็ดีขึ้นค่ะเลิกเด็ดขาดเลยค่ะไม่เจ้าชู้แล้วก็เลิกกินเหล้าเลิกสูบบุหรี่หมดเลยนะคะปกติเหล้านี่วันละ1กลมบุหรี่วันละ2 ซองก็เลิกหมดเลยค่ะเปลี่ยนหมดเลยกลายเป็นมารักครอบครัวก็รักในการสร้างบารมีธุรกิจก็ดีขึ้น ชีวิตเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะจากครอบครัวที่เรามีความทุกข์หรือสามีเราเจ้าชู้หรือสามีกินเหล้าสูบบุหรี่ได้มีโอกาสเข้ามาปฏิบัติธรรมทำตามคำสอนหลวงพ่อนะคะชีวิตก็เปลี่ยนแปลงได้จริงๆค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านลองมาสัมผัสดูนะคะเพราะครอบครัวบำเพ็ญได้ลองสัมผัสดูแล้วค่ะแล้วก็พบความสุขได้จริงๆนะคะ